คอนโดมิเนียม ครับรถยนต์นะครับเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมทางการเงินนะครับซึ่งในขณะนี้เรายังจะขยายผลต่อไปนะครับในเรื่องของการที่จะออกหมายจับและก็ออกหมายค้นไปยังบุคคลเกี่ยวข้องครับ ความเชื่อมโยงที่เกิดขึ้นนะครับทั้งหมด 6 URL นั้น จากการสืบสวนสอบสวนนะครับพบว่ามีเงินทุนหมุนเวียนนะครับประมาณ 5,500 กว่าล้าน ว่าเป็นเงินทุนหมุนเวียนที่เกิดขึ้นในช่วงที่เราดำเนินการสืบสวนสอบสวนเท่านั้นนะครับจริงๆแล้วก็บอกว่า ดำเนินการมาก่อนหน้านี้แน่นอนครับเงินทุนหมุนเวียนนั้นก็ต้องมากกว่านี้แน่นอนนะครับ ใน ผู้ต้องหานะฮะในทั้งหมด 12 รายนะครับที่เราดำเนินการออกหมายจับไปแล้วนะครับทราบว่าบางส่วนได้หลบหนีไปยังต่างประเทศนะครับบางส่วนยังอยู่ในประเทศไทยนะครับและที่สำคัญยังคงมีบางส่วนที่ เรายังไม่ได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับนะครับแต่อยู่ในกระบวนการขยายผลนะครับนั่นหมายความว่าอยู่ในกระบวนการสืบสวนสอบสวนและจะมีการพิจารณาขออนุมัติศาลออกหมายจับหากมีพยานหลักฐานที่จะเชื่อมโยงนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมกระทำความผิดในส่วนใด ผู้ที่เราจับกุมมาแล้ว 46 รายนะครับ เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังบางส่วน นะครับเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับบัญชีม้า 4 แถวหรือ 5 แถวนะครับในส่วนบัญชีม้าก็มีหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับเป็นผู้ที่มีหน้าที่ในการทำด้านการเงินทางธุรกรรมก็ดีนะครับในส่วนโปรแกรมเมอร์ก็ดีนะครับผู้มีที่กดเงินก็ดีนะครับหรือผู้ที่ให้หยิบยืมบัญชีก็ดีนะครับก็ฝากเรียนไปว่าผู้ที่หลบหนีอยู่นะครับพนักงานสอบสวนโดยเฉพาะยิ่งที่มีหลักฐานเชื่อว่าหลบหนีไปยังต่างประเทศนะครับพนักงานสอบสวนบช.สอท.นะครับกำลังดำเนินการประสานไปยังกองการต่างประเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อที่จะประสานให้องค์การตำรวจสากลนั้นพิจารณาออกเรียกว่าหมายแดงหรือว่า Red Notice นะครับซึ่งพนักงานสอบสวนจะต้องส่งสำเนารายงานการสอบสวนนะครับสำเนาหมายจับสำเนาตำหนิรูปพรรณสำเนาภาพถ่ายนะครับหรือรายละเอียดที่สามารถที่จะเชื่อมโยงไปถึงกลุ่มผู้กระทำความผิดนะครับก็ทำให้การหลบหนีนั้นเป็นไปได้ยากขึ้น สำหรับประเทศบางประเทศที่ผู้ต้องหานั้นได้หลบหนีไปนะครับมีสนธิสัญญาการส่งผู้ร้ายข้ามแดนกันหรือไม่อย่างไรนะผมก็นำเรียนว่าในข้อเท็จจริงที่ปรากฏนะครับก็อาจจะมีบางประเทศที่เรามีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนระหว่างกันนะครับบางประเทศก็ยังไม่มีนะครับสำหรับประเทศที่ยังไม่มีนั้นในทางหลักการเราก็ต้องดำเนินการร้องขอผ่านช่องทางในการทูตนะครับเพื่อที่จะให้ดำเนินการในการที่จะติดตามแล้วก็สามารถดำเนินการจับกุมนะครับโดยอาศัยช่องทางในการทูตนะครับ สำหรับกลุ่มผู้ต้องสงสัยนะครับที่ยังไม่ถูกออกหมายจับที่ผมได้นำเรียนไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็เป็นผู้ต้องสงสัยที่เป็นเครือข่ายที่เป็นเครือญาตินะครับแล้วก็เป็นโปรแกรมเมอร์และเป็นผู้ที่อาจจะมีหน้าที่ในการที่จะรับทรัพย์สินไปในบางส่วนซึ่งตรงนี้เองพนักงานสอบสวนเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนนั้นอยู่ในระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะครับเพื่อที่จะ ดำเนินการพิจารณาขอศาลนะครับออกหมายจับต่อไป สำหรับเช้านี้เองนะครับเราประมาณ 10 โมงเช้านะครับผู้สื่อข่าวบางส่วนก็ทราบอยู่แล้วนะครับก็ผู้กองไบร์ทนะฮะได้เดินทางมาพบ นะครับทีมงานพนักงานสอบสวนนะครับนำโดยท่านรองผู้บัญชาการบช.สท.นะครับ ทั้งท่านรองไพโรจน์และก็ท่านรองออมสินนะฮะขณะนี้ก็กำลังให้ปากคำอยู่กับพนักงานสอบสวนนะครับในประเด็นที่ คงต้องมีการสอบปากคำเพิ่มเติมนะเพื่อประโยชน์ทางรูปคดีนะครับก็เรียนสื่อมวลชนว่า จากที่เราได้รับข้อมูลมาตั้งแต่ที่ 15 มกราคมนะครับก็ทางบช.สท.หรือว่าทางตำรวจไซเบอร์เองไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับได้ดำเนินการสืบสวนสอบสวนนะครับขออนุมัติศาลออกหมายจับลงปฏิบัติการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ดำเนินการจับกุมไปก็เกือบจะหมดแล้วนะครับในขณะนี้ก็อยู่ในการพิจารณาที่จะขออนุมัติศาลออกหมายจับเพิ่มเติมก็ดำเนินการส่วนเกี่ยวข้องต่อไปครับประเด็นต่อไปคือประเด็นเรื่องที่ มีการข่าวว่าทางทนายนะครับของผู้ต้องหาสำคัญคือเบนซ์นะฮะจะติดต่อขอเข้ามามอบตัวนะครับก็เท่าที่ทราบนะครับทราบว่าทางทนายนั้นได้มีการติดต่อเข้ามานะครับแต่ทราบว่าน่าจะเลื่อนมาพบนะครับพนักงานสอบสวนน่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับไม่น่าจะเป็นบ่ายวันนี้นะครับก็เป็นไทม์ไลน์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคดีที่เกิดขึ้นครับก็ยืนยันว่าทางตำรวจไซเบอร์นั้นได้ดำเนินการตามนโยบายของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับตลอดจนท่านผบ.ตร.นะฮะและท่านรองผบ.ตร.ที่รับผิดชอบด้านงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรมในทุกมิติครับ มีการเปิดปฏิบัติการตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์เป็นต้นมานะครับมีการตรวจผับย่าน RCA ด้วยนะครับแล้วก็มีการขยายผลไปยังสถานที่ที่อาจจะใช้ในการเก็บของกลางในคดีที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะยิ่งในส่วนของ ร้านต่างๆนะครับ อู่รถยนต์นะครับก็ ตอนในขณะนี้เราก็ยังคงติดตามรถ Lamborghini ที่เป็นประเด็นอยู่นะฮะก็อันนั้นน่าจะเป็นคันที่ถ้าได้มาแล้วก็น่าจะมีประโยชน์กับในทางคดีนะครับ
พอทราบไหมครับว่าเมื่อวานมีเข้าตรวจยึดคอนโดหรูที่เชียงใหม่ครับมูลค่า70 ล้าน
ก็มีรายงานเข้ามาครับคืออย่างที่นำเรียนว่าครั้งแรกที่เรามีการ ปฏิบัติการร่วมนะฮะระหว่างที่3ถึงที่6นะครับก็ครั้งแรกเรามีการกำหนดเป้าหมาย34จุดนะแต่หลังจากนั้นแล้วเมื่อมีการเข้าไปตรวจค้นมีการขยายผลนะครับเพราะฉะนั้นจำนวน34จุดก็จะขยายไปร่วม40จุดนะครับแล้วก็ยังคงจะมีการขยายผลต่อไปนะฮะซึ่งในขณะนี้ในการสืบสวนและการสอบสวนนั้นมีความคืบหน้าไปมากนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของเส้นทางการเงินที่จะไป มีความเชื่อมโยงกับบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ต้องดำเนินการให้ครบทุกมิติอยู่แล้วครับ
พอจะบอกได้ไหมว่าประเด็นการสอบปากคำคุณไบร์ทเบื้องต้นมีประเด็นอะไรบ้าง
คืออย่างนี้นะฮะในเรื่องของประเด็นที่พนักงานสอบสวนจะต้องสอบปากคำเพื่อประโยชน์ในทางคดีนะครับก็ คือผมว่าจริงๆเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนนะแต่หลักๆก็คือ ฟังว่าผู้กองไบร์ทจะให้การอย่างไรนะครับพนักงานสอบสวนก็มีแนวทางในการตั้งคำถามอยู่แล้วนะครับจะมีความเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรนะครับส่วนผู้ที่เป็นพยานที่มาให้ถ้อยคำนะในวันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ให้ถ้อยคำที่จะให้การอย่างไรก็ได้นะครับซึ่งพนักงานสอบสวนก็ไม่ได้เชื่อทั้งหมดนะครับฝ่ายสืบสวนก็ดำเนินการต่อไปนะครับถ้าสุดท้ายแล้วจากการสืบสวนและการสอบสวนพบว่ามีความเชื่อมโยงกับเว็บพนันก็ต้องดำเนินการโดยที่ไม่ละเว้นนะครับมันเป็นเรื่องปกติที่มันจะต้องเริ่มจากการสอบสวนไว้ก่อนนะครับแล้วก็นำการให้ปากคำนั้นมาเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินการหรือการพิจารณาเนี่ยแต่ไม่ใช่ทั้งหมดไม่ใช่ว่า มีการให้ปากคำว่าไม่คือปฏิเสธไม่ได้เกี่ยวข้องแต่ในทางการสืบสวนให้การอย่างไรก็ได้ก็เป็นเรื่องปกติก็ในชั้นนี้ก็อยากจะให้เวลาตำรวจทำงานนะครับเราคงไม่ได้มีการละเว้นผู้ใดอยู่แล้วครับ
ในส่วนของเบนซ์เนี่ยครับเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับเนี่ยถ้าทนายมาขอมอบตัวแล้วเสร็จตอนนี้เดินทางมาถึงประเทศไทยสามารถจับกุมตัวได้เลยไหมฮะ
เป็นการดำเนินการ ต้องจับกุม เนื่องจากว่าเป็นผู้ต้องหา นะครับท่านต้องแยกกันระหว่างการที่ เดินทาง มาพบพนักงานสอบสวนด้วยตนเองนะครับโจทย์ก็คือว่าผู้ถูกออกหมายจับหรือผู้ต้องหาอยู่ต่างประเทศนะครับเมื่อเดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทยนะครับตัวเขาทราบอยู่แล้วว่าเป็นผู้ต้องหาแล้วก็ เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับก็จะทราบอยู่แล้วว่าเป็นผู้ต้องหาฉะนั้นเมื่อปรากฏต่อหน้าตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องแจ้งให้ทราบว่าเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับก็ต้องมีการควบคุมแล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนเจ้าของเรื่องนะครับก็คือต้องนำส่งพนักงานสอบสวนที่บช.สท.เพื่อดำเนินการต่อไป
ไม่จำเป็นให้ทนายพามาเจอตัวเราตัวได้เลย
คือมันเป็นขั้นตอนการดำเนินการจับกุมนะครับในส่วนที่ทนายเขาอยากจะเข้ามาปรึกษาในเรื่องของทนายก็คงจะเป็นสิทธิ์ของตัวผู้ต้องหาที่มีสิทธิ์ที่จะจ้างทนายนะเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเรียนยืนยันว่าการที่เข้ามาปรึกษานั้นไม่ได้เพื่อประโยชน์ของทางตัวผู้ต้องหานะครับแต่เพียงว่าก็คงจะเป็นขั้นตอนในการปฏิบัติมากกว่านะครับเราคงไม่มีการไปต่อรองกับผู้ต้องหาในลักษณะนี้อยู่แล้วครับ เชิญครับเชิญ
กรณีของผู้กองไบร์ทถ้าสุดท้ายแล้วสืบสวนพบว่ามีความเกี่ยวข้องกับการพนันหรือการพนันเสพติดอันนี้จะต้อง ไปกับผู้คนนะคะ
ก็ต้องไปดูนะครับคือในเรื่องของการที่จะไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดก็เป็นเรื่องส่วนตัวส่วนที่1นะครับแต่ในส่วนที่2ในการปกครองบังคับบัญชาก็คงต้องไปดูว่ามันมีคำสั่งอยู่แล้วนะครับ 1212/37 เป็นคำสั่งเดิมนะฮะแล้วก็มีคำสั่งที่เท่าที่ผมทราบทางตร.ก็มีการกำชับมาเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะฮะว่าก็คงต้องไปดูว่า การที่ไปมีพฤติกรรมลักษณะแบบนั้นนะครับทางผู้บังคับบัญชาเองที่มีส่วนต้องรับผิดชอบได้เอาใจใส่ดูแลปกครองตามปกติหรือเปล่าผมคงไปตอบแทนหน่วยไม่ได้นะครับแต่เพียงแต่ว่าโดยหลักการก็จะเป็นแบบนั้นคงต้องแยกกันเป็นสองส่วนนะครับว่ารู้หรือไม่รู้นะครับแต่ว่าในส่วนของการดำเนินการในส่วนส่วนตัวที่ไปเกี่ยวข้องกับการทำความผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีอยู่แล้วครับ
แล้วการติดตามของกลาง
ดำเนินการอยู่ก็ในทางสืบสวนก็มีความคืบหน้าไปพอสมควรนะครับเนื่องจากว่าทราบอยู่แล้วว่าใช้บริษัทใดหรือว่าใช้บุคคลใดในการที่จะขนของออกไปแล้วก็อยู่ในระหว่างการพิสูจน์ทราบแล้วก็ดำเนินการให้ได้มาให้มากที่สุดครับเพื่อที่จะนำมาประกอบในสำนวนการสอบสวนครับ
คือตอนนี้ได้มาบางส่วนบ้าง
มีทยอยได้มาบางส่วนนะครับแต่ว่า ความคืบหน้าเดี๋ยวผมจะนำเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งในส่วนของจำนวนของการที่ยึดได้มูลค่าทั้งหมดอยู่ระหว่างสืบสวนติดตามคือในแต่ละวันมันจะมีความคืบหน้าขึ้นมาแต่ละวันนะครับเพื่อเรียนว่าในช่วง 3-6 เราก็ให้สื่อมวลชนนั้นได้รับข้อมูลนะครับรวมทั้งประชาชนได้รับข้อมูลจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จริงนะครับเมื่อได้รับข้อมูลพอสมควรแล้วก็จะมาแถลงให้ทราบแบบนี้นะครับจะได้เข้าใจตรงกันนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวพูดไปแต่ละครั้งข้อมูลก็อาจจะคลาดเคลื่อนนะครับเช่นจำนวนหมายจับก็ดีจำนวนบุคคลที่เราจับกุมมาได้แล้วนะครับการดำเนินการกับกลุ่มบุคคลที่ส่วนที่เหลืออยู่นะครับทั้งที่ออกหมายจับไปแล้วแล้วก็ส่วนที่อยู่ในข่ายที่จะถูกออกหมายจับในอนาคตครับ
จริงๆตำรวจต้องมีการตรวจสอบย้อนหลังนะครับว่าเคยรู้เห็นเกี่ยวกับเว็บมาเก๊า888หรือไม่
คงเดี๋ยว ในการสอบสวนโดยพนักงานสอบสวนนะครับก็คงอาจจะต้องไปดูว่าถ้าจะมีส่วนหรือไม่มีส่วนเพราะว่า ในการทำธุรกรรมทางการเงินเราคงมีข้อมูลในบางส่วนแล้วว่าเว็บนี้มันเปิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไรนะครับอะไรที่การสอบปากคำของบุคคลใดที่จะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีก็คงต้องดำเนินการนะครับอาจจะไม่ใช่บุคคลใดบุคคลหนึ่งใครก็แล้วแต่ที่ถ้าดูแล้วเราจำเป็นจะต้องไปสอบปากคำเพื่อที่ประโยชน์ในการที่จะดำเนินคดีในอนาคตก็คงต้องดำเนินการนะครับตอนนี้ทราบว่าพนักงานสอบสวนก็กำลังพิจารณาอยู่ในหลายๆส่วนครับ
ได้มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินของคุณดิวย้อนหลังไปบ้าง
คือผมไม่ได้ตอบอย่างนั้นนะครับคือผมบอกว่าจริงๆแล้วไอ้การที่จะทำเว็บการพนันเนี่ยมันคงไม่ได้เริ่มตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วหรือ2อาทิตย์ที่แล้วนะครับมันอาจจะมีการดำเนินการมาก่อนหน้านี้ซึ่งก็แนวทางการสืบสวนก็มีอยู่แล้วคราวนี้พนักงานสอบสวนเองนะครับถ้าพิจารณาดูแล้วว่ามันจะมีประโยชน์จากการดำเนินคดีที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับก็อาจจะพิจารณาในการที่จะออกหมายเรียกให้มาให้ถ้อยคำก็คงเหมือนกันนะครับเมื่อเป็นการให้ถ้อยคำแล้วก็ปกตินะครับถ้ามีการให้ถ้อยคำถ้าเป็นการให้ถ้อยคำที่เป็นประโยชน์กับรูปคดีก็เป็นประโยชน์นะครับแต่ว่าถ้าในแนวทางการสืบสวนไม่ว่าใครก็แล้วแต่ถ้า มีความเชื่อมโยงนะครับไปกับกลุ่มผู้ที่กระทำความผิดก็คงต้องดำเนินการนะครับผมอยากจะให้สื่อนั้นได้อาจจะระมัดระวังในการนำเสนอข่าวไม่ได้ไปพาดพิงถึงบุคคลใดนะครับเพราะว่าเราดูเรื่องของพยานหลักฐานที่ไปเชื่อมโยงกับบุคคลที่เกี่ยวข้องน่าจะดีครับ
มีเบาะแสเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ทราบว่ามีข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับว่าหลังจากที่เนื่องจากว่ารถคันนี้ถ้าดูจากสีนะฮะดูจากรุ่นแล้วก็คงจะเป็นรุ่นที่มันค่อนข้างเด่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะมีประชาชนที่อาจจะเคยพบเห็นนะครับหรือว่าอาจจะเป็นผู้ที่รับไว้โดยที่ไม่ทราบว่าเป็นรถอะไรมาก่อนอาจจะเป็นอู่ซ่อมรถก็อยากจะฝากว่าถ้าท่านทราบก็ควรจะมาแสดงความบริสุทธิ์ใจกับตำรวจไซเบอร์นะครับว่าท่านไม่ได้มีส่วนรู้เห็นนะครับเพราะว่าไม่งั้นถ้าท่านมีส่วนรู้เห็นในภายหลังก็ท่านอาจจะโดนด้วยก็อยากจะฝากว่าสำหรับผู้ที่หลบหนีเหมือนกันนะครับก็ควรจะมามอบตัวสู้คดีนะครับจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่เราทำอะไรไว้ก็คงต้องเป็นไปตามนั้นนะครับแล้วก็จริงๆแล้วไม่ได้ไปกลั่นแกล้งผู้หนึ่งผู้ใดดำเนินการตามพยานหลักฐานนะสื่อมวลชนที่ติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่วันที่15มกราคมก็ทราบอยู่แล้วว่าเราดำเนินการส่วนใดไปบ้าง
แปลว่าตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าตัวรถอยู่ที่ไหน
ทราบว่ามีเบาะแสนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกเลยว่ามันคงไม่ใช่รถคันนี้คันเดียวอาจจะมีคันอื่นที่ทราบว่าการที่ไปขยายผลในแต่ละที่นะครับกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับแรกๆก็มีการดำเนินการสืบสวนสอบสวนในเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลใกล้ๆครับตอนนี้ถ้ามันมีอะไรที่มันจะเชื่อมโยงไปต่างจังหวัดอีกก็คงจะต้องไปดำเนินการในหลายส่วนครับ
และพี่น้องอีกสองคนครับที่กับบอสเราต้องพยายามติดตามตัวมาสอบปากคำเพิ่ม
ไม่อย่าไปใช้ว่าพยายามติดตามตัวนะครับคือณขณะนี้ในตระกูลพี่น้อง4 บ.ก็แล้วกันนะครับ4 บ.แล้วก็ เป็นผู้ต้องหา1รายแน่ๆแล้วที่ท่านทราบนะครับแต่ส่วนที่เหลือก็ให้เวลาหน่อยนะครับเราไม่ได้ไปเขาเรียกว่าไปกดดันหรือ ไปทำอะไรที่ล่วงหน้าเกินไป ถ้ามีหลักฐานที่มันเชื่อมโยงเกี่ยวกันผมเรียนไปแล้วนะครับในกลุ่มที่ก็คงต้องตั้งข้อสังเกตนะครับว่าหลังจากที่มีการเปิดเผยวันที่15วันที่16ก็บินไปต่างประเทศ นะครับเพราะฉะนั้นคือแต่อย่าเพิ่งไปบอกว่าผิดหรือไม่ผิดนะครับเอาว่าถ้ามีพยานหลักฐานไปถึงแล้วศาลออกหมายจับ ตำรวจก็ดำเนินการได้นะครับในเวลานี้เราเพียงแค่เป็นการคาดเดาไปคือผมไม่อยากให้การคาดเดานั้น คาดเดาไปล่วงหน้านะครับแล้วเราทำงานแข่งกับเวลาอยู่แล้วเรียนยืนยันแบบนี้ครับคนเกี่ยวข้องก็ต้องดำเนินการอยู่แล้วครับ หรืออาจจะแจ้งความคืบหน้าเป็นระยะระยะนะครับอาจจะวันละครั้งมีอะไรบ้างจะอัปเดต